พวกเรา กำลังรับรู้ถึงพลังของจิตที่ประณีต หัวใจที่เต็มไปด้วยความพิถีพิถัน สงบ และสันโดษที่เกิดขึ้นจากการทำสมาธิในแบบ Jumping Extreme เพื่อเชื่อมสมาธิจิตใต้สำนึกกับผม คือประสบการณ์ล้ำลึกที่สุดที่ผมถ่ายทอดสัญญานี้ให้กับพวกเราทุกคน จงเชื่อมกระแสจิตกับผมไปสู่จักรวาลพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่ง จงรู้สึกถึงหัวใจที่อิ่มเอมหัวใจที่ขอบคุณต่อจักรวาลขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา เราจะไม่อดควรไม่โหยหา จงเชื่อมจิตสมาธิด้วยใจที่ทรงพลังพร้อมกับผม อีกครั้งหนึ่ง การทำสมาธิด้วยการสั่งจิตใต้สำนึกนี้คือกำลังสั่นสะเทือนหัวใจของเราไปสู่ความรัก ความสงบ อย่างแท้จริงจากหัวใจที่ผมกำลังเชื่อมกระแสจิตไปยังพวกเราทุกคน จงรู้สึกถึงพลังอันไร้ขอบเขต จงรู้สึกถึงหัวใจที่ทรงพลัง จงรับรู้หัวใจที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์และความรักอันประเสริฐสุด พวกเราทุกคนสามารถสัมผัสผ่านหัวใจและดวงวิญญาณของเรา แม้กระทั่งสัมผัสผ่านลมหายใจของการเชื่อมต่อกับจิตใต้สำนึกกับผมอยู่นี้ จงรู้สึกถึงสมาธิและจิตที่หล่อหลอมรวมกัน สามารถเกิดขุมพลังแห่งความสงบความรักและความอิ่มเอมของชีวิตอย่างชัดเจนที่สุด พวกเราเชื่อมการถ่ายทอดสัญญาณจิตสมาธิพร้อมกับผมอีกครั้งหนึ่ง โดยการนั่งสมาธิแบบปกติ แบบเอนกาย หรือนอนทำสมาธิตามอัธยาศัยก็ได้ ขอให้เราเชื่อมกระแสจิตผ่านพลังสนามพลังอันไร้ขอบเขตของจักรวาลในแบบ Jumping Extreme กับผมอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งกระบวนการของจิตที่เชื่อมสมาธิและสงบนี้ คือเคล็ดลับแห่งการมีชีวิตอยู่อย่างไม่มีแรงกดดันหรือแรงเหวี่ยง แล้วความรู้สึกว้าวุ่นกังวลจะไม่เกิดขึ้น เมื่อเราปล่อยวางความคิดทั้งหมด เราจะเป็นอิสระจากอารมณ์ทั้งหมด ความคิดทั้งหลายจะไม่มีผลต่อจิตใต้สำนึกของเรา จงสัมผัสกระแสสมาธิและพลังไร้ขอบเขตจิตสำนึกที่กำลังส่งผ่านจากหัวใจของผมไปสู่พวกเราทุกคนในโลกใบนี้พร้อมกันกว่า 7,500 ล้านคน จงส่งพลังแห่งความรัก พลังแห่งความบริสุทธิ์ หัวใจที่ทรงพลังให้กับมวลมนุษย์ จิตวิญญาณทั้งพลังงานทั้งหลายทั่วโลกธาตุและอนันตจักรวาลพร้อมกันณบัดนี้ การที่เรารู้สึกถึงหัวใจที่สะอาดบริสุทธิ์ก็คือการทำสมาธิในรูปแบบของ Jumping Extreme ซึ่งเป็นการชำระล้างหัวใจให้ใสสว่าง โดยใช้สมาธิภาวนาด้วยจิตสำนึกรู้หรือสติสัมปชัญญะและเข้าถึงความตื่นรู้เบิกบานด้วยหัวใจที่ทรงพลัง เรากำลังเข้าถึงสนามพลังงานของความรักและความสงบจากดวงวิญญาณ เรา กำลังเข้าถึงชีวิตที่เต็มไปด้วยหัวใจที่อ่อนโยนและแน่วแน่ เรากำลังเข้าถึงการเชื่อมต่อสัญญาณในระดับ Jumping Extreme กับผม ด้วยการเชื่อมต่อหัวใจและจิตใต้สำนึกของพวกเราทุกคน จงสัมผัสกับความรู้สึกที่ประณีตลึกซึ้งด้วยการเชื่อมกระแสจิตกับผมอีกครั้งหนึ่ง ความสุขและความเบิกบานส่งผลให้เราตระหนักรู้ถึงความละเอียดอ่อนของชีวิต เราได้สัมผัสหัวใจที่ทรงพลังจากการทำสมาธิ เราได้ส่งสัญญาณจากหัวใจของเราไปสู่จักรวาล ซึ่งเป็นจิตเดิมแท้ที่เต็มไปด้วยความรักความอ่อนโยนความเมตตาและความล้ำเลิศ ประเสริฐสุด จงใช้หัวใจเชื่อมต่อกับจักรวาลและใช้จิตสำนึกรู้เชื่อมต่อกับหัวใจของเราเอง เพื่อปลดล็อก DNA ที่กำลังต้องการการซ่อมแซมหรือดูแล จงทำสมาธิให้จิตของเราโปร่งใส สว่าง สะอาด บริสุทธิ์อย่างแท้จริง พลังชีวิตที่สถิตอยู่ในหัวใจของพวกเราเหมือนกับที่ได้สถิตอยู่ในหัวใจของผม เป็นพลังขับเคลื่อนชีวิตไปสู่จุดหมายแห่งความสำเร็จ ความอุดมสมบูรณ์ ความรุ่งโรจน์ และไปสู่ความรู้แจ้งแห่งชีวิตอย่างแท้จริง เพียงฝึกสมาธิ Jumping Extreme ก็จะพบประสบการณ์ที่ล้ำเลิศและพลังงานยิ่งใหญ่ของจักรวาลที่เราจะรู้สึกได้ด้วยตัวเราเอง